เอา
ว้าย
มาด้วยเหรอไปนู่นไปนู่นไปนู่นไป
ใช่มาด้วยไปเลย อันนี้ก็จะเป็นซอยในบ้านนะคะ
โอ้อาจจะนิดนึงนะวันนี้ ตากล้องเดินดีๆโอ้ยระวังลื่นนะฝนตกเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
จะปีได้ไหมเอาตรงนี้ก็ได้เนาะ เอาตรงนี้แหละโอเคมาได้ไหม
มา ได้ค่ะได้
หรือให้ผมไปอยู่ตรงนู้นนะผมอยู่ไหนเนี่ย
มาแถวนี้ก็ได้พี่ฟายมาแถวนี้
มันแดดเนาะจะไปไกลมากเอาพอดีพอดีมา โอ้ ไปเทสรถมาให้เป็นไงเห็นไหม
เห็นค่ะ
ไม่ต้องขับไปดูเลยเนาะ นี่แหละไม่ค่อยอยากไปถนนใหญ่สักเท่าไหร่นะผมนะ จอดที่สวยก่อน มีที่รองไว้นิดนึง จอดที่สวยหน่อย ถ่ายหรือยังเนี่ย
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายยังถ่ายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่พายมาแล้วผมวันนี้เมื่อคืนนี้ฝนเพิ่งตกเนาะ อาจจะมีน้ำเล็กน้อยนะวันนี้เอามาลงขับไปดูนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคันที่เราไปวันนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคันนี้วันนั้นเนาะ
ทรงเชง
ทรงเชงใช่ไหม
อันนี้ก็คือเก็บงานเรียบร้อยค่ะ
อันนี้เก็บงานเนาะแต่ว่าชิ้นไหนที่บางทีมันใหญ่เกินไปเวลาเก็บงานนี้มันอาจจะมีราคาสูงเราก็ไม่อยากเก็บเพราะว่าหนึ่งอ่ะเขาสั่งของมาแพงเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างตรงเนี้ยมันก็มีรอยตามงานใช้งานเนาะแต่ถ้าลูกค้าอยากไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนได้นะเนี่ยแต่ถ้าพี่ไฟเปลี่ยนให้อ่ะ
อ่า
มันของชิ้นใหญ่เวลาสั่งอ่ะ
มันสวย ใช่มันต้องสั่งยกเซ็ต
มันเสียค่าส่ง มันไม่เซ็ตก็ได้เซ็ตหน้าก็ได้แต่มันก็ต้องไปติดสติ๊กเกอร์เอาแต่มันสั่งมันเสียค่าส่งแพง
ใช่ค่ะ
ถามว่านี้มันขับได้ไหมเมื่อกี้มันขับได้ไหม ขับได้แค่นี้ก็หล่อแล้วลูก53เจ้าของเพิ่งทำลงแคมจัดเต็มทุกอย่างให้ด้วยคันนี้เนี่ย
จวดค่ะ อย่าให้ดูไฟนี่ตรงนี้พี่ไฟสตาร์ทอีกทีสิคะ
สตาร์ทแล้วแต่เปิดมันขึ้นนะ
เดี๋ยวนะให้พี่ไฟสตาร์ทแป๊บนึง
โอ้ไฟหน้าก็แต่งใช่ไหมเนี่ยโอ้
ใช่ไฟแต่งนะ
นี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เอาได้เลยนะ
ว้า พอแล้วพอแล้ว น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใครได้ไปคือแบบ ลูก53เก็บงานให้แล้ว พร้อมจวดพร้อมแว้น คันไหนที่แบบเข้ามาถึงร้านที่แบบว่าแบบยังไม่ไปก่อนเนาะ คันไหนที่เราได้กลับมาเก็บงานเราก็จะพยายามเก็บงานให้เต็มที่เนาะตรงไหนที่แพงเกินไปอาจจะราคาสูงเราก็ไม่ทำให้ลูกค้าไปเก็บเอาอย่างอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ที่มาของเดิมอ่ะมันหัก
อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่
แล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยเบิกศูนย์
มือหนึ่งนะคะ
ใช่เปลี่ยนให้ใหม่มือหนึ่งร้านนี้ไฟถ้าใครดูจะรู้เนาะ อันนี้มันมีเลือดไม้อยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่าเขาติดฟิล์มดำมาให้มันเท่ไม่รู้ว่ะมันจะดูดันไม่เกรงใจใครมั้งประมาณนี้นะ
มีเรือนไม้นะคะทรงเชงมีเรือนไม้ ดูดัน
ประมาณนี้อันนี้พี่ไฟก็ไม่ทราบนะเนี่ยนะเนี่ยมันมีไม้มันมีครบทุกอย่างเลยคันนี้นี่
โอเคค่ะ
มีครบมีอะไรให้แบบบอกก็สวยนะ คือแบบพร้อมขับแล้วคันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เก็บงานเราก็ไม่อยากจะทำอะไรเยอะเพราะบางทีทำเยอะราคามันจะบานปลาย
ราคาบานปลายราคาก็สูง
เดี๋ยวลูกค้าจะว่าโอ้ยพี่ไปเก็บงานทำไมราคาผมเลยไม่ถึงเลยใช่ไหมก็ต้องรอเก็บตังค์อีกเพราะเก็บตังค์อีกคนอื่นเขามาเอาไปก่อน อย่างนี้แหละผมว่าก็เก็บอันไหนที่พอเราทำให้ได้เราก็ทำให้เนาะแต่ชิ้นใหญ่อาจจะไม่ทำเพราะว่าบางทีมันราคาสูง
ใช่
เห็นไหมเมื่อกี้นี่ขับบิดโอ้โหพุ่งมากเลยจวดจวดจวดเลยครับผมนี่ ภูมิใจนำเสนอครับผมคันนี้เนี่ย รถเรามีเข้าออกตลอดเนาะมีอัปเดตมีอะไรบางคันไม่ได้ทำคลิปบอกเลยเนาะ
ใช่
มีหลายคันมากที่ไม่ได้ทำคลิปเพราะหนึ่งทำไม่ทันด้วย บางทีมีแต่แอดมินกับคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน แล้วก็ทีมงานเนาะพี่ไฟไม่ค่อยอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะไม่มีส่วนมากก็ไม่มีใครเข้าออกกล้องนอกจากพี่ไฟเนาะก็มีใครเข้าถ่ายส่วนมากเราก็ไปหามาก็โพสแค่รูปเนาะจะเป็นประมาณนี้นะบางคนหลายคนก็บอกว่ายังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รถคันนี้อยู่กับพี่ไฟไม่ทำไมให้ไม่เห็นรูปพี่ไฟคือมันคันพี่ไฟไม่ได้ถ่ายอยู่ด้วยมีแค่ทีมงานกับแอดมินเนาะคือร้านไหนที่มาจากพี่ไฟร้านพี่ไฟลงล่ะก็คือรถอยู่กับพี่ไฟนี่แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกลูกค้าหน่อยนะบางทีพี่ไฟไม่อยู่ตรงวิ่งกลับมาเอาหน้าเพื่อจะเอาหน้ามาถ่ายรูปคู่กับรถ
แล้วก็ตัวนี้ <laughs>
คือพี่ไฟไปทำธุระที่ไกลต่างจังหวัดก็ต้องรีบวิ่งกลับมาคือเอาจริงนะพี่ไฟลงเอารถก็อยู่พี่ไฟนี่แหละบางทีเราไม่ได้ถ่ายต้องบอกไว้ก่อน
ใช่ วันนั้นนะมีให้ลูกค้าบอกว่าอยากเห็นพี่ไฟถ่ายรูปคู่กับรถพี่ไฟก็ต้องออกจากงานเพื่อวิ่งมาถ่ายรูป
ก็วิ่งกลับมาถ่ายรูปคู่กับรถ แต่สุดท้ายไปไหนหายเลย
หายเลย
หายเลย คืออย่างนี้ก็คือสำหรับคนที่อยากจะได้หรืออยากจะถามสอบถามไปก่อนนี่
ถามแล้วหาย
อันนี้พี่ไฟเข้าใจนะอย่างพี่ไฟเนี่ยเคยถามพี่ไฟชอบรถเมื่อก่อนตอนที่สมัยนั้นก็ถามแค่เอาพอสมควรนะพอเนาะพี่ครับมีรถประมาณนี้มีโอเคครับผมจะเก็บตังค์รออะไรก็ประมาณนี้ได้นะผมถามได้นะผมหรือใครที่เก็บตังค์เลยอะไรก็อยากจะสอบถามหรืออาจจะดูไปก่อนก็ได้นะดูไปก่อนเราถึงเวลาถึงเราชอบถึงคันที่ใช่ค่อยทักมาบอกก็ได้นะรถมีเข้าออกตลอดนะผมนะ ไม่เอา24 ชั่วโมงนะครับผมไม่เอานะทีมงานเราก็ต้องพักผ่อนนะ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่จะถาม 24 ชั่วโมง
ถามมาแล้วพอไม่ตอบก็จะส่งอะไรนะสติกเกอร์กดไลค์มาปึ๊บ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 ปึ๊
มา 24 ชั่วโมงต้องให้เราตอบไม่ได้บางทีทีมงานเราก็ทำงานเนาะบริการลูกค้าท่านอื่นด้วยนะผมนะมี่จัดส่งมีอะไรด้วยนะผมนะก็เห็นใจบ้างนะบางคนบอกพี่ตอบได้ไหมพี่ตอบ
บ ใช
หน่อยครับเขาจะตอบอย่างใจเย็นๆนะผมนะแต่ลูกคุณเนี่ยพร้อมรับจริงไหมนะ ต้องบอกไปก่อนนะบางทีคนมาถามเล่นๆเยอะนะ เห็นใจพวกเราด้วยนะครับผมนะเราก็พยายามนะหารถถูกๆมาให้นะแต่เอาจริงๆนะคันที่ถูกพอมาลงตามสภาพตามราคาเนี่ยส่วนมาก
ใช่ค่ะ
FC เราไม่ค่อยได้ไปเนาะส่วนมากก็มีแต่สายงานของเราที่เอาไปแทนเนาะแล้วก็ทางปิดไปทางช่องทางอื่นเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
พอเราหามาให้แล้วก็บอกว่า พี่ใส่นี้ด้วยพี่ใส่นี้น่าก็บอกแล้วตามสภาพถ้าอยากได้หลักพันผมบอกแล้วผมหาให้บนมี7,
โอ้ ใช่
8, 9 พันมีแต่ต้องไปซ่อมแต่พอผมมาแล้วก็บอกอ่ะพี่ทำไมมันขับไม่ได้เอ้าก็บอกว่าราคานี้มันต้องไปเก็บงานผมก็บอกอยู่นะแต่อันนี้ก็คือเก็บมาให้แล้วเนี่ยนะ
เก็บงานพร้อมจวนไม่ต้องทำอะไรนะ
นี่ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ดู53พร้อมสตาร์ทให้ดู
สตาร์ทข้างนั้นถนัดไหมล่ะคะ
ไม่สตาร์ทครับผมยืนบิดข้าง ลูก53พร้อมนะ
ใช่ค่ะ
พร้อมนะ พร้อมจวดพร้อมแวนเลยอาจจะไม่เดินดูสักเท่าไหร่นะเพราะว่าทำไมนะ
พื้นที่เราค่อนข้างจำกัดนะคะ
เพราะว่า ฝนมันตกครับผมเนี่ยอันนี้ดีนะที่น้ำแห้งเนาะ
ใช่ แต่วันนี้เรามีรีวิวขี่ให้ดูนะคะ
แล้วมีรีวิวขี่ให้ดู อันนี้คือไปลองให้ดูนะเมื่อกี้นะไม่ใช่ไปขับไปไหนนะไปลองให้ดูเฉยๆนั่นนะ
ลองให้ดูว่ารถเราขี่ได้
ใช่นะผมอันนี้คือรถของเราก็มีนะรถก็มีตามอัปเดตเลยเนาะอยากจะได้คันไหนชอบคันไหนก็ทักมาสอบถามแอดมินได้เนาะสำหรับคนที่พร้อมจบพร้อมรับนะครับผมนะสำหรับใครที่เก็บตังค์ไว้ก็ดูไปก่อนก็ได้เนาะดูไปก่อนก็ได้สำหรับคันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้
ใช่ค่ะ เนี่ยพี่ไฟเรื่องเนี่ยเก็บเงินปลายทางนี้เราก็อาจจะมีรับพิจารณาเนาะ
อะไร มีพิจารณาแต่ว่า
อาจจะมีแต่ว่าเราต้องมัดจำค่ารถไปกลับก่อนนะคะก็คือ
แต่ต้องมัดจำ ใช่ เพราะว่า อย่างสมมติว่าเราส่งไปสมมติเอาดีกว่าไหมไม่เมื่อกี้มันทีราคามันบอกตรงๆไม่ได้
ไม่ สมมุติว่าใช่
สมมุติว่าค่าจะส่งประมาณ 1,500 เนาะ
ใช่
เราก็บวกค่าส่งไปกลับเป็น 3,000 ที่เหลือพอหักจากค่ารถแล้วเดี๋ยวให้ขนส่งไปเก็บเอา
ใช่ ใช่เก็บปลายทาง
นะเดี๋ยวแอดมินจะรวมยอดให้เนาะเพราะว่าถ้าไม่ขนส่งไปกลับบางทีลูกค้าสั่ง เด็กน้อยสั่งเล่นๆนะ
ใช่ เริ่มตั้งแต่วันนี้ทางร้านอาจจะมีเก็บปลายทางแต
ใช่ครับแต่ต้องมัดจำค่าส่งไปกลับ
่ต้องโอนมัดจำค่าส่งไปกลับก่อนนะคะ
ใช่ ที่เหลือเดี๋ยวขนส่งไปเก็บถึงหน้าบ้าน
ใช่
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค
แต่ว่าเราก็อาจจะก่อนเก็บปลายทางนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอายุไม่เกิน18เนาะอาจจะมีการโทรคุยกับผู้ปกครองก่อน
จัดไป คุยกับผู้ปกครองครับทุกเคสทุกครั้งทุกเคสทุกครั้งที่ซื้อรถพี่ไฟจะเป็นคนโทรหาลูกค้าก่อนทุกครั้ง
นะคะ ใช่ว่า
พี่ไฟจะบอกให้เลยพี่ไฟจะเป็นคนโทรไปหาทุกครั้งนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะไปพี่เอานั่นนะต้องโทรไปสอบถามคุยทุกครั้งนะเราคนไม่เชื่อใจเนาะไม่เชื่อใจอยากได้ยินเสียงเราคนยังไม่ซื้อเลยขอได้ฟังเสียงก็เอา
เอาจริงไหม ใช่ บางคน วิดีโอคอลเห็นทั้งคนเห็นทั้งรถยังกลัวนะคะยังไม่เอาทำ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงกลัวทั้งที่ผมก็ทำมีรถมีผมนะแต่ไปชอบคนที่แบบมีแต่รูปไม่มีโปรไฟล์ไม่มีอะไรเนาะ
เห็นถูกมีเล่มหน่อยโอนเลย
รา คามิดนี่ชอบ นะแต่ว่าคนที่ขายจริงอย่างเงี้ยไม่ค่อยเชื่อใจอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรเนาะก็แล้วแต่ท่านเนาะแต่ท่านกลัวไม่ซื้อขายผมก็ส่วนมากคนที่กลัวมักไม่ค่อยได้ซื้อรถกับผมผมจะบอกให้เลยนะคลิปทุกอย่างอะไรผมมีรีวิวมีอะไรให้หมดนะส่งรถผมถามคนส่งโชว์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาถึงขนาดนั้นเลย นะคือแบบเราก็ขายจริงแหละครับผมนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะไปทำธุระอย่างอื่นต่อนะผมนะมีงานเก็บงานมีอะไรอีกเยอะนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่ค่ะ
Subscribe ผมด้วยนะคันนี้ขายอยู่ที่
15,900 บาทค่ะ
15,900 บาทเอกสารครบพร้อมโอนพร้อมป้ายทะเบียนเรียบร้อยเลยครับผมนะราคานี้นะเนี่ย่นะ
ใช
มารับเองราคานี้แต่ถ้าจัดส่งมีค่าจัดส่งนะครับผมนะตามระยะทางจริงนะครับผมนะเนี่ยนะสำหรับรถคันนี้ผมราคา
15,900 บาทค่ะ
แค่นั้นเองนะครับผมนะนี่ถ้าเกิดซื้อมือหนึ่งอันเนี้ย มือหนึ่งมันแล้วแต่ตัวตัวนี้เป็นตัวดิสนะเป็นตัวดิสก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทถ้าซื้อเงินสดก็จะซื้อ3 คันครึ่ง ก็ 2 คันครึ่ง
ใช่
ซื้อมือหนึ่งซื้อแบบผมได้หนึ่ง2 คันครึ่ง
อันนี้ทำลูกให้ด้วยนะนี่ทรงเชงด้วย
ทำให้แล้วพร้อมขับเห็นไฟเท่ไหม
ไฟแต่งด้วยนะคะ
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอันนี้มาเราติดรถไปให้นะไม่ได้ว่าถอดไปเถิดไปใส่คันอื่นนะเราให้แบบนี้ไปเลย
ใช่ ใช
ไม่มี่ถอดออกมีแต่หาใส่เพิ่มให้ตรงไหนไม่ดีตรงไหนไม่สวยพี่ไฟจัดไว้ให้มือหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นไหมบางโคนหลังเนี่ยทั้งในเนี่ยอันเนี้ยไม่มี ซื้อให้มือหนึ่งไม่ใช่ว่าไปหามือสองพี่ไฟจัดมือหนึ่งให้ไปเลยโอเคไหม
โอเคค่ะ
จบนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อหรือยัง เก็บงบประมาณอยู่ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เนาะเก็บไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ผมพร้อมคันไหนพร้อมแล้วคันไหนทักมาหาพี่ไฟนะผมนะพี่ไฟก็ขายรถอยู่เหมือนเดิมนะช่องทางเฟซอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่
subscribe กดติดตามไปด้วยนะบางคนไม่รู้จักคำว่ากด subscribe เอากดติดตามนะกดติดตามหนึ่งคือยังไงหนึ่งเวลามีกิจกรรมเนาะสองเวลามีรถอัปเดตเข้ามาจะได้เห็นก่อนเพื่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเวลามีแจ้งข่าวมีประชาสัมพันธ์อะไรบางทีเราไปทริปไปอะไรเนาะอาจจะได้ไปเจอกันนะเข้าใจไหมก็อาจจะมีโพสต์บอกด้วยเนาะก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะคลิปหน้าจะพาดูแบบ รุ่นรถอะไรนะหรือ
เออบอกหน่อยพี่ฟายว่าร้านเราน่ะรับถ่ายรีวิวให้แต่ละร้านด้วยนะเผื่อมีร้านไหนสนใจเข้ามาติดต่อ
ใครสนใจนะอยากติดต่อมาได้นะ วิ่งให้หมดนะ
ใช่ค่ะ
ร้านไหนขายรถมือสองอย่างนี้นะอยากให้พี่ไป
โปรโมทไปอะไร
บอกมาได้
ใช่
ยินดีหรือใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักรีวิวนักยูทูบอยากมาร้านพี่ไฟมาได้ติดต่อมาเลยบอกอนุญาตมาให้ถ่ายด้วยพามารีวิวพาอะไรให้พี่ไฟไม่แพงไม่ห่วงนะ
ใช่ค่ะ
ใจเขาใจเราบางคนเขาอยากมารีวิวนะบางคนไม่กล้าไปสำหรับร้านพี่ไฟนะพี่ไฟบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครอยากจะมารีวิวร้านพี่ไฟนะอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์อะไรก็ได้เนี่ยอยากมารีวิวมาดูรถไฟซีมาดูได้แต่ติดต่อมานะ
ใช่ค่ะ
ติดต่อมาได้หรือใครที่ร้านใครขายรถอยากให้พี่ไฟ ไปติดต่อมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เนาะ ติดต่อมาได้นะผมนะคลิปหน้าจะพาดูรีวิวรถหรือจะมีเล่นตลกอะไรอันนี้บางคนแยกไม่ออกนะบางทีมันมีคลิปเล่นตลกอะไรอะไรกันก็เป็นคลายเครียดเนาะ
ใช
อย่าไปจ่ริงไปจังไปแต่ว่ามันก็มีสอดไส้เนื้อหาให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราตลกพร่ำเพรื่อนะมันก็มีสอดไส้เนื้อหาให้ด้วยว่ามันควรจะเป็นยังไงอะไรเรามีการสอน
ใช่ มีเหตุมีผล
ใช่อย่าง 3,000 นะ 3,000 มันคือ 3,000 อะไรเราก็ต้องดูให้จบนะมันมีบอกทุกอย่างนะครับผมนะมันบางทีมัน
ใช่ ว่างบประมาณ3,000มันได้แบบไหนยังไงยังไงใช่
ใช่เรามีบอกทุกอย่างเห็นว่าเราเล่นตลกตลกนี่ก็เพื่อคลายเครียดเนาะสร้างเสียงหัวเราะให้กับFC คนดูไม่ใช่ว่าเราจะมาตึงเต๊ะขายใส่กันไม่เอา
ใช่ก็มีทั้งคลิปขายคลิปเล่นตลกด้วยใช่
เฮฮาปาร์ตี้โอ้ย ใช่ขำขันกันนะผมแต่ว่าตลกอาจจะไม่ค่อยเพราะว่าหนึ่งต้องรอแอดมินบางคนเนาะ อาจจะติดธุระ <laughs> อาจจะเวลาไม่ตรงกันทีมงานเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยได้อยู่ไม่ได้ตรงกันอะไรก็เลยแบบอาจจะหาเวลาว่างๆเอาเนาะอาจจะมีให้ดูบ้างนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะว่าอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด
ใช่
subscribe ผมด้วยเนาะ กดไลค์กดติดตามดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะว่า subscribe มันเด็ก
ใช่
บางคนอาจไม่รู้จักน้องๆเยาวชน
ถ้าใคร ถ้าใครเจ้านี่ต่อไปเดี๋ยวพี่ไฟจะมีพิจารณาเก็บปลายทางแล้วนะคะถ้าใครได้ดูคลิปนี้จนจบนะคะ
อาจจะรู้แต่คนไม่รู้ไม่จบก็อาจจะดูแค่ 3,000 นะ
อาจจะมีปลายทางแล้ว
3,000 อะไรไม่รู้ทักมาหาฝ่าย
<laughs>
3,000 พี่ 3,000 พวกเราก็งงนะก็บอกอยู่ในคลิป 3,000 จักรยานไม่น่าจะจักรยานนะผมนะ
ใช
ลืม่ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคลิปหน้าจะพาดูรุ่นอะไรอย่าลืมฝากติดตามคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย